พากินปลาฮามาจิที่ถูกเลี้ยงด้วยเมล็ดงา ถ้าพูดถึงอาหารญี่ปุ่นแบบพรีเมียมในราคาจับต้องได้แต่รสชาติระดับโอมากาเสะต้อง SushiHana ที่นี่คือที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาลองเมนูพิเศษที่ SushiHana เขาเสิร์ฟมาเป็นที่แรกของประเทศไทย นั่นก็คือปลาฮามาจิเมล็ดงาที่บินตรงมาจากคางาวะประเทศญี่ปุ่น ซึ่งถ้ามากินที่นี่เนี่ยเขาจะจัดเต็มในเซ็ต 200 กรัมเพียง 690 บาท ทุกคนสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าจะทำเมนูอะไร จะเป็นซูชิซาซิมิหรือว่าสลัดก็ได้ หรือถ้าใครอยากได้คำแนะนำจากเชฟเนี่ยเขาก็จะมีเชฟไว้ให้รอเลยค่ะ เพราะเขาเลี้ยงด้วยอาหารที่มีส่วนผสมของเมล็ดงาทำให้เนื้อปลามีสัมผัสที่แน่นกรอบ และมีกลิ่นหอมงาอ่อนๆด้วยค่ะ แถมยังอุดมไปด้วย DHA แล้วก็ EPA และสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยนะ อย่างพวกเซซามีนที่ได้มาจากงาค่ะ เนื้อปลาคือเด้งมากหอมละมุนสุดๆ แล้วรสชาติก็หวานธรรมชาติแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ ทานคู่กันกับตัวซอสงาด้วยเนี่ยก็จะดีมากๆเลยค่ะ และเป็นตัวสลัดตัวนี้ก็ดีมากๆเหมือนกันนะคะ เพราะเขาปรุงมาอย่างดีเลยค่ะ ตัวกรอบๆด้านบนสีเหลืองเนี่ยอร่อยมากๆค่ะ ทานคู่กันกับตัวฮามาจิเนี่ยเข้ากันดีแบบสุดๆเลย ถ้าใครอยากลองความอร่อยนี้บอกเลยว่ามีเฉพาะที่ SushiHana ทุกสาขา รีบมาตำกันนะคะ เพราะที่นี่คือที่สุดของปลาฮามาจิแห่งฤดูนี้เลยค่ะ ไปค่ะทุกคน อาหารญี่ปุ่นพรีเมียมแบบนี้ไม่ต้องบินไปถึงญี่ปุ่นแค่มาที่ SushiHana เท่านั้นเอง